สวัสดีครับพบกับผมเซลแฟรงค์ 83Bike นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า สีแดงเลยคันนี้สวยๆเลยครับ ใหม่ๆอ่าเรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่าไหม อ่าของแต่งนะครับ การ์ดแฮนด์เรามีให้ ก้านเบรกก้านคลัตช์เรามีให้ แล้วลองดูที่เครื่อง เครื่องใหม่มากๆนะครับ เหมือนมือหนึ่งเลย ท่อเป็นท่อไดโวแท้ เนี่ยลูกค้าเอาไปเบิ้ลเท่ๆหล่อๆได้เลย อืมอ่ะเราลองมาดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ อืม อ่ะมาฟังเสียงท่อกัน อ่า สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดาวขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับตกเฉลี่ยเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถทักรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจะมีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ